สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับ อี พี ดุเดือดเรามาวิเคราะห์กันครับประเทศที่เอ่อแทบจะเสียเปรียบเราทุกอย่างนะครับทำไมถึงกล้าเปิดก่อนนะครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
และฮุนเซนนะครับหวังผลอะไรกับการเดินหมากการเมืองระหว่างประเทศในครั้งนี้ถึงขั้นกล้าแหกหน้านะครับหักเพื่อนรักที่คบกันมาเกือบยี่สิบปีครับเพื่อนๆต้องขออนุญาตบอกสำหรับคนที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับว่าไอแอดมึนแล้วก็ไอเป๋อไอปองเนี่ยจะวิเคราะห์ไม่เหมือนสื่อเอ่อทั่วไปนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนใครกล้ารับประกันครับว่าสื่อที่รักชาติเนี่ยจะไม่ฆ่า fake news ของไอ้นักการเมืองหรือกลุ่มปฏิบัติการ ไอ โอ ที่หาวิธีในการช่วยเหลือไอ้คนขายชาตินะครับที่ฮุนเซนเนี่ยเอาคลิปออกมาประจานครับเพื่อนๆคะแนนเสียงตกต่ำไปเยอะนะครับคนเสื้อแดงหูตาสว่างกันมากก็เพราะว่าคลิปที่ฮุนเซนตั้งใจปล่อยมาแล้วทำไมฮุนเซนถึงมั่นใจนักหนานะครับว่าการปล่อยคลิปหรือแม้กระทั่งการที่เปิดฉากยิงเนี่ยเขามีสิทธิ์ชนะในครั้งนี้ครับเพื่อนๆส่วนตัวนะครับแหมต้องยอมรับว่าฮุนเซนเนี่ยเขี้ยวลากดินทางการเมืองจริงๆครับเพื่อนๆไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรทางการเมืองเขาอ่านใจของพ่อคนขายชาติได้ขาดครับเพื่อนๆว่าอะไรล่ะครับเอาก็มันไม่มีทางเลือกทางเลือกมันน้อยถ้าไม่ยอมคบหาหรือซีโรลาบให้กับฮุนเซนเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะออกจากช่องทางธรรมชาติหากเกิดกรณีนะครับต้องคำพิพากษาหรือไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ช่างครับเพื่อนๆจริงๆแล้วนะครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฮุนเซนครับเพื่อนๆปัญหามันอยู่ที่คนของเรานะครับมันมีคนคิดขายชาติขายแผ่นดินเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ส่วนตนนะครับเขาถึงไม่เกรงอกเกรงใจนะครับกล้าหักเหลี่ยมโหดโดยไม่ไว้หน้าเพราะอะไรล่ะครับเขารู้นะครับแต่เขาต้องการอะไรเนี่ยนะครับเพื่อนๆคุณแค่จัดให้เขาเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเขาคิดว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่าเขาอาจจะอยากได้มากกว่านั้นเช่นนะครับเพื่อนๆพื้นที่นะครับโดยรอบหรือแม้กระทั่งตัวปราสาทนะครับหรือนะครับพื้นที่พิพาทที่มีปัญหาครับเพื่อนถ้าเกิดเขาชนะในหมากเกมนี้โอ้โหพื้นที่นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับและที่หนักไปกว่านั้นนะครับก็คืออาจจะต้องมีการขยับเส้นเขตแดนกันใหม่ที่ท้องทะเลครับเพื่อนนั่นหมายความว่าสมบัติใต้ท้องทะเลที่เป็นของคนไทยเนี่ยสุดท้ายอาจจะไปอยู่ในเงื้อมือเขาเห็นไหมล่ะครับว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยโอ้โหมันแตกต่างจากที่ไอ้คนคิดขายชาติเนี่ยมันคาดการไว้เยอะครับเพื่อนเขาถึงไม่สนใจใยดีครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยคลิปออกมาประจานนะครับให้ถูกคนรักชาติเนี่ยออกมาด่าออกมาแห่ไล่กันเลือนแสนเฉียดล้านครับเพื่อนๆพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือจงใจเจตนา บีบให้ทั้งเจ้าของคอกหมานะครับแล้วก็ลูกเจ้าของคอกหมาเนี่ยนะครับจนตรอกครับเพื่อนๆเพื่ออะไรล่ะครับก็จะได้เป็นไปตามที่เขากำหนดกฎเกณฑ์นะครับยกตัวอย่างกรณีเขายิงโดยไม่สนใจนะครับคำที่ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆเจ้าของคอกหมาเนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์สื่ออาวุโสไปนะครับจะกรณีอะไรก็ช่างหัวมันนะครับที่เชิญมาเออคุยหรือเสวนาบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันเถอะนะครับโดยเจ้าของคอกหมาเนี่ยให้สัมภาษณ์กรณีข้อพิพาทนะครับชายแดนไทยเขมรว่าเขมรเนี่ยเขาแค่แอคอาร์ตไปอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่กล้าทำอะไรหรอกนะเพื่อนสุดท้ายเขาโป้งป้างมาเลยเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเขารู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงยังไงเนี่ยนะครับเจ้าของคอกหมาเนี่ยต้องคลานกราบหมอบไปอาศัยบารมีเขาครับเพื่อนๆแสดงว่าอะไรครับเพื่อนเขามองเจ้าของคอกหมาเนี่ยเป็นคนกระจอกไปเลยครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็คนที่มันคิดขายชาติขายแผ่นดินได้เนี่ยนะครับใครจะกล้าคบหาฉันมิตรเป็นมิตรแท้ครับเพื่อนๆเขาถึงมั่นอกมั่นใจครับเพราะอะไรล่ะครับพอเขายิงมาเสร็จปุ๊บสุดท้ายมันต้องจบที่การตั้งโต๊ะเจรจาเหมือนในอดีตกรณีที่เราเนี่ยเสียเขาพระวิหารไปทั้งลูกเลยครับเพื่อนๆและพื้นที่โดยรอบอีกแล้วครับเพื่อนๆนั่นแสดงให้เห็นว่านะครับการที่มีคนเอาผลประโยชน์ส่วนตนนะครับไปแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยนะครับอย่างกรณีเพื่อนบ้านเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยนะครับต้องคุมอำนาจเกมนี้ไว้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วคุณไม่เชื่อคุณรอสังเกตดูได้เลยครับว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการตั้งโต๊ะเจรจาแล้วใครกล้ารับประกันครับว่าการเจรจาครั้งนี้ไม่มีนัยยะแอบแฝงหรือไม่มีคนขายชาติขายแผ่นดินแอบลักลอบคุยกันเรื่องผลประโยชน์แล้วครับเพื่อนๆเพราะก่อนหน้านี้ที่คลิปมันหลุดออกมาเนี่ยก็พูดแต่ผลประโยชน์ส่วนตนแลกเปลี่ยนนะครับด้วยผลประโยชน์ของประเทศชาติฮุนเซนเนี่ยนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทสักสลึงครับเพื่อนๆการที่ทหารของเขาจะเสียชีวิตบ้างหรือประชาชนของเขาจะเดือดร้อนบ้างเขาไม่ได้เดือดร้อนนะครับเพราะเขาไม่ได้ควักทุนส่วนตัวนะครับส่วนนักการเมืองของเรานี่แหละครับเพื่อนๆก็มีทั้งทุนส่วนตัวและก็เงินภาษีของคนไทยครับเพื่อนๆทุนส่วนตัวนะครับของคนขายชาติเอาไปทำอะไรครับเพื่อนจ้างปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับเพื่อนๆคุณดูสิครับสื่อต่างประเทศนะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาพูดเกือบจะเป็นแนวเดียวกันเลยครับเพื่อนๆว่าประเทศไทยลุกนะครับเออโจมตีนะครับเขมรก่อนครับเพื่อนๆตายเลยเป็นไปได้ยังไงครับนั่นหมายความว่ามีการใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ ต่างประเทศทำร้ายประเทศไทยหรือไม่เห็นไหมล่ะครับเพื่อนไอ้นี่คือหนึ่งและการใช้ทุนส่วนตัวสองคืออะไรครับทุนของประเทศไงครับเพื่อนๆคำพูดหลุดออกมาก็พูดไปแล้วว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้หมดเลยครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็อ้างว่าจะสร้างสะพานนะครับเพื่อมิตรภาพบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันเถอะและก็ตั้งศูนย์พัฒนาทักษะฝีมือแรงงานนะครับให้กับประเทศเพื่อนบ้านความร่วมมือบ้าบอคอแตกอะไรนะครับไอ้พวกนี้คือเงินภาษีของคนไทยพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือทุนของประเทศครับเพื่อนๆแล้วทำไมนะครับฮุนเซนมันถึงมั่นใจว่าต่อให้นะครับเพื่อนๆคนคิดขายชาติจะเสียชื่อเสียงอย่างไร วันข้างหน้าก็ได้กลับมาเป็นผู้นำประเทศของเราอีกเพราะอะไรล่ะครับคุณลองไปดูสิครับมันเข้าข่ายนะครับแหมเหมือนมันทำกันเป็นกระบวนการเลยครับกรณีแจกสัญชาติให้กับบุตรหลานต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทยนั่นหมายความว่าอะไรครับเพื่อนแสดงว่านักการเมืองประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีฐานเสียงอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้ไอ้แอดมึนเนี่ยนั่งบ่นนั่งด่าทุกวันเรื่องกรณีแจกสัญชาติว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ของรัฐมานั่งพูดหน้าตาเฉยว่ากรณีต่างดงต่างด้าวที่อพยพเคลื่อนย้ายมาเป็นแรงงานหรือแม้กระทั่งนักการเมืองนะครับพูดไปในทำนองเดียวกันเลยครับเพื่อนออกมาสื่อสารกับประชาชนว่าคนเหล่านี้เป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ไม่มีสัญชาติแก้ปัญหาเรื่องสัญชาติงงมากเลยครับนี่มันยุคไหนสมัยไหนครับเพื่อนๆเราตกสำรวจประชากรเป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่ามันมีกระบวนการหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆที่จะแทรกซึมหรือเปิดช่องว่างช่องโหว่ให้นักการเมืองจากต่างประเทศเนี่ยกำหนดชี้เป็นชี้ตายแทรกแซงทางการเมืองในบ้านเราเมืองเรานะครับมันทำกระเบนกระบวนการมานานแล้วฮุนเซนมันถึงมั่นใจครับว่าต่อให้มันทำปู้ยี่ปู้ยำไอ้คนขายชาติอย่างไรสุดท้ายนะครับก็ต้องอาศัยบารมีมันนะครับไม่เช่นนั้นคงไม่มีคลิปออกมาอวยพรอะไรเตโชบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันเถอะครับเพื่อนๆและคุณลองสังเกตนะครับคนที่ไปอาศัยบารมีของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับเพื่อนมีแต่คนเสื้อส้มคนเสื้อแดงหรือนักการเมืองนะครับไอ้สองสีแค่นี้แล้ว <laughs> โหหนักเลยกูคราวนี้ดังนั้นนะครับการคิดว่าการเปิดฉากยิงก่อนเพื่อลากประเทศไทยไปสู่ศาลโลกเนี่ยส่วนตัวคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นรองนะครับประเด็นหลักก็คือเขาต้องการให้ตั้งโต๊ะเจรจานะครับเพื่อทำข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู บ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันและ เอ็ม โอ ยู แต่ละฉบับมันเป็นไปได้ยังไงครับเราเสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องนั่นหมายความว่าอะไรครับมันมีคนคิดขายชาติขายแผ่นดินต้องยอมสิโรราบนะครับทำงานรับใช้นะครับแหมไอ้ฮุนเซนนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ดังนั้นถ้าจะปราบไส้ศึกไม่ต้องไปปราบใครนะครับเนี่ยอยู่ในประเทศไทยนะครับยึดทรัพย์มันให้หมดไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเพราะอะไรล่ะครับถ้ามัวแต่อ้อยอิงล่าช้านะครับเผลอๆอาจจะไม่ได้เสียแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่นะครับมันอาจจะต้องเสียทรัพยากรใต้ท้องทะเลมูลค่าเนี่ยหมายตั้งสิบล้านล้านนะครับ <laughs> ถ้าโดนไปครึ่งหนึ่งห้าล้านล้านนะครับเพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับว่าเขาอะกำรีกำไรตั้งแต่เริ่มนะครับเออจุดพลุใส่ประเทศไทยนัดแรกแล้วครับเพื่อนๆ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง